สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรสเต็กหมูยั่วๆ เสิร์ฟเป็นถาดสร้างจุดขายสร้างรายได้แบบปังๆเลยจ้ะ แจกสูตรน้ำซอสสปาเกตตีด้วยรสชาติหวานฉ่ำทำง่ายเลยล่ะ เด็กๆบ้านไหนชอบทานสปาเกตตีแล้วก็เจ๊หมูบอกเลยว่าสูตรนี้อย่างเลิศต้องจดไว้แล้วนะจ๊ะ ส่วนหมูหมักก็สามารถหมักทิ้งไว้ใส่ในตู้เย็นนำออกมาย่างกินเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือย่างขายเป็นถาดๆแบบนี้ก็ work ทำไม่ยากเลยนะจ๊ะ ลองจดสูตรแล้วไปเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกหมักหมูกันก่อน เตรียมเนื้อหมูส่วนสะโพกลงในภาชนะ ใส่เกลือ พริกไทย ซีอิ๊วขาว นมข้นจืด คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ใช้มือช่วยนวดให้ส่วนผสมซึมเข้าเนื้อหมูเลยนะจ๊ะ จากนั้นหมักทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อไปมาทำซอสสปาเกตตี้ได้เลย ตั้งหม้อใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย หอมหัวใหญ่ ผัดให้สุกนะจ๊ะ ใส่หมูสับลงไปได้เลย มะเขือเทศ ผัดให้หมูสุก เมื่อหมูสุกดีแล้วใส่ซอสมะเขือเทศลงไป ซอสพริก น้ำเปล่าเล็กน้อย ซีอิ๊วขาว น้ำตาล คนส่วนผสมให้เข้ากันจ้ะ เมื่อส่วนผสมละลายเข้ากันดีก็เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำซอสสปาเกตตี้ทำง่ายมาก นำไปพักไว้ก่อน เมื่อหมูหมักครบชั่วโมงแล้วเตรียมมาย่างกันเลยจ้ะ ขั้นตอนการย่าง ทาน้ำมันลงบนกระทะเล็กน้อย เปิดไฟกลางวางหมูที่หมักไว้ลงไปได้เลย จากนั้นรอให้หมูด้านหนึ่งสุกแล้วก็ค่อยพลิกอีกด้านนะจ๊ะ กลิ่นหอมมากทุกคนจังหวะนี้ ดูเนื้อหมูสิทุกคน นุ่มฉ่ำน่ารับทานมาก เมื่อสุกดีแล้วนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันแล้วไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้ะ พร้อมจอยเด้อสเต็กถาด เจ๊หมูเสิร์ฟแบบถาดปังๆ พร้อมเครื่องเคียงจุกๆ ทั้งไข่ดาว เฟรนช์ฟราย ขนมปัง ไส้กรอก และสลัดผัก ที่เด็ดเลยคือซอสสปาเกตตี้และสเต็กหมูเนื้อนุ่มหอม รสชาติกำลังดี เวลากินราดซอสต่างๆตามชอบ มื้อนี้อิ่มมาก ลองทำตามเจ๊หมูกันดูนะจ๊ะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจ๊บยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ